สวัสดีค่ะ วัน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 
ไม่ใช่แก เอาใหม่พบกับรายการ Special One
Special One วันนี้นะคะเออสังเกตไหมคะโอว่าบรรยากาศของเราดูเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปมาก ไม่มีคนเลยไม่รู้คนหายไปไหนไม่รู้แบบว่าแถวเนี้ยหายไปไหนหวานเก็บไปในกระเป๋าหรือเปล่า
อื ม ช่วงนี้นะคะโอก็เป็นช่วงเอ่อที่เพื่อนๆน้องๆเนี่ยเออรับน้องกันในช่วงเปิดเทอม
ใช่
อืม
ใช่ใช่เฟชชี่ปะ
ใช่เฟชชี่ค่ะ
อยากรู้มากเลยคืออะไร
อืมหวานก็อยากรู้เหมือนกัน
เอ้ยโอมีเพื่อนคนนึง อ่ารู้
ถ้าพูดอย่างนี้รู้เลยว่าหมายถึงใคร
รู้ดิ
อืม
เรียกเรียกมาเมาส์อะเมาส์เลย
เรียกมาแล้วงั้นเรียกพิงค์มาคุยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพิงค์
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้หวานกับโอเรียกมา มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จะถามว่าเฟชชี่คืออะไร
เฟชชี่
ใช่มันมีมันมี
กิจกรรมรับน้องเฟชชี่ใช่ไหม กิจกรรมรับน้องเฟชชี่นะ ก็เหมือนเป็นการที่ต้อนรับน้องๆปีหนึ่งเข้ามหาวิทยาลัยนั้นๆ ได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆในแต่ละคณะที่น้องๆปีหนึ่งอยู่ด้วยค่ะ
อืม อ๋อแล้วสำหรับน้องๆที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมล่ะคะพิงค์
ใช่
คนที่ไม่เข้ากิจกรรมรับน้องใช่ไหม
ค่ะ
น้องๆคนไหนที่ไม่เข้ากิจกรรมรับน้องนะคะ ก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไป เพราะว่าจะมีพี่ๆเนี่ยเขาเตรียมการรับน้องมานานหลายเดือนเหมือนกัน ส่วนใครที่ไม่เข้าเนี่ยก็อาจจะพลาดโอกาสพิเศษไป ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ
อืม
เข้ารับน้องดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเสียใจนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมการมาอย่างดีตั้งหลายเดือน อาจจะพลาดโอกาสดีๆนะคะ
แต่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 
แต่อะไรคะ
นึกภาพไม่ออก
ใช่ไม่เห็นภาพนึกไม่ออกเลย
ใช่
อ๋อ พอพูดไปแล้วไม่เห็นภาพว่างั้น
ใช่
ไม่มีเลย
โอ้คนอย่างพิงนะ
อยากชม
ขออะไรมาจัดไปอยู่แล้ว บรรยากาศมีเยอะแยะ
มีเหรอมีเหรอ
อุ้ยเก็บมาเยอะ
อ๋อมีด้วยอ่ะ
เท่ว่ะ
อ่ะ อยากดูใช่ไหมพิงมี
มา
แต่ว่าพิงอ่ะ ไปที่มหาวิทยาลัยรังสิต ไปเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมรับน้องเฟชชี่ด้วย
อืม
งั้นไปดูกันดีกว่าไป ไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่เราจะไปชมภาพบรรยากาศเนี่ยเออเรามาทิ้งท้ายรายการกันเลยดีกว่า
สำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะพวกเราก็จะทิ้งภาพบรรยากาศการรับน้องไว้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ